คือเราต้องมั่นใจก่อนว่าสิ่งที่เราทำมีคุณค่าอะพี่
โอเค ครับ
เพราะถ้าเราเร่เอาไปขายให้เขาอะ
อืม
เขาจะรู้สึกว่ามันไม่มีคุณค่าเท่าไรหรอก
อืม
ไม่งั้นคุณจะเอามาเร่ขายเหรอ
อีกกลุ่มครับ กลุ่มที่เป็นมนุษย์เงินเดือน ไม่รู้แหละว่าจะทำอะไร ทำอะไร <chuckles> ไม่รู้จะทำอะไร
อืม
แต่ แต่อยากหารายได้ เขาบอกว่าเป็นยูทูบเบอร์แม่งได้ตังค์ใช้ได้เลย เอาไง
ก็ก็ มี มีสองทางก็คือเมื่อกี้ก็ที่บอกก็คือถ้าทำตามที่บอกก็คือไปคุณต้องไปหาทักษะอะไรสักอย่างมา
เออ อืม
แล้วก็อาจจะพ่วงกับการขายสินค้าหรือบริการอะไรสักอย่างเนาะ อันเนี้ยจะเห็นเงินเร็วหน่อยชัดหน่อย
ครับ ครับ
เพราะว่าก็ซื้อมาขายไปมันจะเห็นชัดนิดนึงนะครับกับอีกทางนึงถ้า
อืม ครับ
ถ้าคุณแบบว่าเฮ้ยยังไม่สะดวกอยากจะแบบทำ YouTube เพื่อได้ค่าโฆษณาผมว่ายังมีอีกหลายกลุ่มนะครับ
อืม
เมื่อกี้เรายกตัวอย่างเป็นคน
อืม
คน อ่า นอกเมืองคนสูงอายุที่เขาใช้ อ่า โทรศัพท์อะไรไม่เป็นถูกไหมพี่
ครับๆ
นะครับ แต่อย่างที่เคยเราเคยคุยกันน่ะ ช่องที่เกี่ยวกับสวัสดิการรัฐอะโตมากเลยพี่
จริงอันนี้เห็นด้วย
เออ
อันนี้เห็นด้วยอืม
มหาศาลมาก ถามว่ามันเกี่ยวกับสวัสดิการรัฐไหมก็เกี่ยวส่วนหนึ่ง
อือ ๆ ๆ
แต่เกี่ยวกับการที่คนอื่นๆเขาทำอะไรไม่เป็นก็ส่วนหนึ่งนะ
อืม อืม อืมอืม
ถูกไหม เหมือนที่ผมบอกว่าเขาถูกบังคับให้ใช้แอปพลิเคชันนะพี่
อืม อ๋อ เออ แก้ปัญหาอา
เขาเขาข้ามขั้นมา
ลงทะเบียนไอ้เราชนะยังไง ลงทะเบียนเรารักกัน ลงยังไงขั้นตอน เออ จริง อันนี้เห็นด้วยครับอืม
ใช่ทำไม่เป็นอยู่ดีๆยังไม่รู้จักแอปเลยบังคับให้ใช้แอปแล้ว ก็ต้องหาวิธี
อืม
ทุกวันนี้พ่อผมก็ยังถามว่าลงยังไงลงกี่โมง
อืม
อ่ะผมก็ต้อง
อืม
พ่อเปิด YouTube ดีกว่าสะดวกกว่า
<chuckles> เออมีคนตอบให้เออ
ผมก็ยังพูดถูกไหม
ๆอาๆๆๆ
ใช่ฉะนั้น นี่คือโอกาสที่หนึ่ง โอกาสที่สองคือผมว่ามองการเปลี่ยนผ่านของ เอ่อ นิตยสาร ทีวี แล้วก็วิทยุ
อืม
ทุกอย่างทั้งหมดสามอันเนี่ยจะรวมอยู่ใน
อืม
YouTube ครับพี่ คือนิตยสารคืออะไร
อืม
เช่นพี่เคยอ่านคู่สร้างคู่สมตามไปร้าน เอ่อ
ครับ
ถูกไหมครับ ไปร้านทำผมพี่ก็ได้อ่านคู่สร้างคู่สมกับหนังสือดาราใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้ไม่มีละ
ครับเสพสมไม่สมอย่างเดียวครับ
อา ก็ได้
<chuckles>
ก็ได้
เออ ๆ
ทำไมพี่ไม่เล่าอ่ะ ไม่เล่าลง YouTube อ่ะ
เออ
ถูกไหม
อ๋อ อา
พี่เกียรติแทนที่จะไปเขียน
ๆ ๆ
แต่ก่อนเคยเขียน ถูกไหม ทีนี้ก็เปลี่ยนเป็นเล่า
ครับครับ
อ่ะ เสพสมบ่ไม่สม
อืมอืม
ใครมีคำถามถามมา
อืม
ก็เล่าได้
อืม อือ
พี่จะทำเรื่องราวในอดีตเหมือนคู่สร้างคู่สมก็ได้
อือ ๆ
เล่าเรื่องประสบการณ์ต่างประเทศก็ได้
อืม
ใช่ไหมครับ
อืม
เอ่ออะไรอีก
ครับ
ทีวีวิทยุครับพี่ เขาก็จะมีเรื่องราวแบบผัวเมียตีกันน้ำมันพราย ละครวิทยุผมเคยได้ยิน
<chuckles> <chuckles> เออ ๆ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 
ผี
อา
เรื่องผี
ครับ
ผมเคยเข้าเซเว่นแล้วแล้วเด็กเซเว่นก็เปิดผีตลอดเวลา เปิด YouTube ด้วย
อืม
ผมก็ถามว่าทำไมต้องเปิดผีด้วย
อืม
เขาบอกว่าก็ดึกแล้วเขาง่วง
อืม
เขาต้องเปิดผีเพราะเขาเขาจะไม่ง่วง เขาจะได้ตื่นเต้น
อ๋อ ตื่นเต้น ตื่นเต้น ไม่หลอนเนาะ
ไม่ใช่ แล้วผมก็จะไปเห็นคนพวกเนี้ยพนักงานเซเว่นเอยแม่บ้านซักรีดเอยรปภเอยคนโบกรถเอยผมเดินเข้าไปถามเลยนะพี่ผมเคยผมเห็นใครได้ยินเสียงไหมผมเดินไปถามพี่ดูอะไรอ่ะอ๋อดูละครเป็นละครในวิทยุในใน
เออ ๆ อืม อืม อืม
YouTube
อือ
คือมันย้ายจากวิทยุย้ายจากทีวีไงพี่
อืม อืม
คนพวกเนี้ยแม่ค้าซักรีดรปภรับรถเอยเด็กเซเว่นเอยแต่ก่อนเขาจะเปิดวิทยุทิ้งไว้เปิดทีวีทิ้งไว้หรืออ่านหนังสือ
อืม อืม
เดี๋ยวนี้เขาเอาออกหมดเหลือ
อืม
YouTube อย่างเดียวเพราะถือทุกคนมีมี
อืม อืม
Wi-Fi เขาเปิดเปิด YouTube เขาได้ทุกอย่างที่ต้องการเขาจะเอาเรื่องสยิวเขาจะเอาเรื่องผีเขาจะเอาเรื่อง
อืม อืม อืม
ผัวเมียเรื่องบาปกรรมเขามีในนั้นหมด
อืม อืม อ
เออแล้วทำไมืเราไม่ไปเซิร์ฟเขาตรงนั้นแต่ก่อนดีเจวิทยุแย่งกันไม่รู้กี่คลื่นทีวีแย่งกันนิตยสารแย่งกัน
ม อืม ครับ ครับ ครับ
เราก็เป็นสื่ออันนึงเป็นเจ้าของช่อง
อืม
คุณก็ produce สิคุณอยากจะเป็นเจ้าของช่องมีอะไรในช่องคุณบ้าง
อืม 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 ๆ โอเค ผมว่าหลาย ๆ คนน่าได้คำตอบน้อง ๆ ที่อยู่ในกลุ่มมนุษย์เงินเดือนเนาะ อ่า อีกประเด็นอยากจะถามเพิ่ม ก็คือในหมวดของ แล้ว โอเคแหละ เรารู้ประเภทของวิธีการเราทำช่องแล้ว คราวนี้ในส่วนของการที่จะทำให้เกิดการเติบโตของช่อง เกิดให้คนติดตาม แล้วก็ทำให้ อ่า เกิดเป็นรายได้เพิ่มเข้ามา อา โอเค ทั้งในหมวดของที่เป็นตัว พวก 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 Ad แหละนะครับ เป็นยังไง มันมีการทำยังไงให้มันมีคนติดตามเพิ่มมากขึ้นครับ?
ครับก็จริงๆถ้าแบ่งหมวดก็จะมีแบบ สองสาม อันหลักๆก็คือหนึ่งเรา
อืม
ไม่เลือกใช้คำว่าไม่เลือกสิ่งที่เราอยากทำคือวันนี้พี่เกียรตินึกขึ้นมาได้ว่าเฮ้ยทำอันนี้ดีกว่าฉันพูดเรื่องนี้ดีกว่าหรือว่าทำช่องซ่อมของทั้งช่องรีวิวเราก็นึกขึ้นมาเองว่าเอออันนี้ดีกว่าทำอันนี้ดีเพราะอะไรดีเพราะง่ายดีเพราะเท่ดีเพราะรู้สึกอยากจะทำขึ้นมาอันนี้ไม่ใช่
อือ อืม ครับ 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 ครับ
คุณไปถามลูกค้าสิว่าเขาอยากดูอะไร
อืมถามไงอะถามที่ไหนอะ?
แทนที่จะนึกว่าคุณอยากทำโอ้โหว่าสารพัดเลยพี่กลุ่ม Facebook ก็มีพันทิปสนุกกับก็มี
ครับ อืม อ
ถ้าคุณอ่านืเยอะพอถ้าคุณติดตามข่าวสารบ้านเมืองเยอะพอคุณจะรู้ว่าผู้คนมีปัญหาอะไรปัญหาอะไรที่ยังไม่ถูกแก้เอาจริงๆผมว่าพี่เกียรติก็อยู่ในหลายๆกลุ่มในหลายๆกลุ่ม Facebook
อ ๆ ๆ อืม อืมๆ ครับ ครับครับ
พี่เกียรติจะรู้ว่าทั้งๆที่เรื่องมันเดิมๆแต่มันมีปัญหาใหม่ทุกวัน
ครับ ครับ <chuckles>
มันมีคนโพสต์ปัญหาทุกวันทุกกลุ่ม
เออ เออๆ
แล้วแล้วคลิปเรามันจะหมดได้ไงถูกไหมอย่างน้อยเราได้ดูคนหนึ่งแล้วนะเพราะไอ้นี่มันมีปัญหา
เออๆ อา ๆ
มีมีคนมีปัญหากับมันตลอดเลยอะ
อา ๆ อาๆ
ในทุกเรื่องทุกกลุ่มเลยพี่ถูกไหมฉะนั้นแทนที่จะเลือกว่าเราอยากทำอะไรเราก็ไปถามเขาว่าเขาอยากเขาอยากทำเขาอยากดูอะไร
ๆๆๆ ถูก ๆๆครับ อืม อืม
โดยการที่ เราก็เปิดตัวเองอ่ะพี่เป็นผมผมก็อาจจะใช้ Facebook ส่วนตัวถ้าไม่สะดวกก็สร้างมันใหม่เลยแล้วก็ไปอยู่ตามกลุ่มดูว่าเขาพูดอะไรกันเอ่อเรามีคนถามแล้วก็ไปเม้นตอบหรือไม่งั้นเรามีความรู้เราก็ไปโพสต์ในเรื่องที่เราสนใจเสร็จแล้วเราก็จะได้คำถามมากมายคนจะตามมาเอาทำยังไงสมมติเราปลูกผักก็แบบหนูปลูกแล้วตายทำยังไงหนูอยากใส่ปุ๋ยทำไงหนูไม่อยู่บ้านเจ็ดวันไม่มีใครรดน้ำทำยังไงอ้าวเนี่ยคลิปสบายละ
อืม อืม อือๆ ครับ อืม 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 ครับ อืมๆ ๆ อืม อืม อือ ๆๆอืม
เป็นคลิปที่เขาอยากรู้เองอะพี่ไม่ที่เรานึกเองว่าเราอยาก
ๆ อืม
ถูกไหม
อืม ๆ ๆ อืม โอเค
แล้วตอนนี้กด
ไม่มโนเอาเองครับ ไปถามว่า
ถูก
Demand กลุ่มเนี่ยเขาต้องการอะไรจริง ๆ อา ครับ แล้วไงต่อครับคราวนี้
ใช่ กฎ YouTube อะเขาบอกว่ามีให้ หนึ่งพัน ซับ สี่พัน ชั่วโมง คือต้องมีผู้ติดตาม
ครับ
หนึ่งพัน ก่อนถึงจะสร้างรายได้ได้
อืม ครับ
ผมถามว่าแต่ละคนบอกโหไม่ไหวแล้วยากเหลือเกินทำมาสามเดือนยังไม่เจอผมถามเพื่อนใน
อืม
Facebook ไปเท่าไหร่ก็เกินนะ
<chuckles> อืม
ผมผมไม่ได้บอกว่าเพื่อนทุกใน
ๆ
Facebook ทุกคนมาเป็นมาเป็น Subscriber เรานะ
ช่วย Subscribe หน่อย อา ๆ ๆ ครับอืม
ไม่ไม่ไม่จำเป็นไม่จำเป็นแต่ผมแค่บอกว่า
อืม
ที่เพื่อน Facebook คุณยังหาได้เป็นพันอ่ะคุณไปเอามาจากไหนเยอะแยะ
อืม
อืม ฉะนั้นผมมองว่าถ้า ถ้าคุณเข้ากลุ่มที่ถูกต้อง ผมให้ตัวเลขไปเลยว่า
อืม
เอ่อจะมีคนสนใจคุณจริงๆประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
เอ่อ พันคน คูณสี่สิบก็ประมาณถ้ากลุ่มไหนมีคน สี่หมื่น อ่ะก็จะมีประมาณคนพันคนอ่ะสนใจเรื่องที่คุณทำอืม
อืม อืม
ถูกไหมพี่
อืมอือ
ถ้าเขา
ๆ ๆ
กลุ่มปลูกผักไฮโดรโปนิกมีคนอยู่ สี่หมื่น คุณแค่ไปแสดงตัว
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ยัดเยียดช่องนะพี่ไปแสดงตัวไปให้ความรู้ไปคอมเมนต์ไปเป็นเพื่อนกับทุกคน
อืม อืม
มันจะไม่มีหรอพี่
ครับ
สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะมาสนใจเรื่องของเราอ่ะ
อืม ไปให้คุณค่ากับกลุ่ม กลุ่มนั้นในเฟซบุ๊ก หรือช่องทางไหนก็ได้ที่ ที่มันมีฐาน ฐานที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเราอยู่
ใช่ คือหลายๆคนที่ทำแล้วติดเนี่ยบางทีอะ
อืม
อยากจะได้เยอะกลายเป็นรีบและความรีบเนี่ยทำให้ไม่ได้อะไรเลย พยายามจะแบบฉันลงคลิปใหม่ละเอาคลิปใหม่ไปแปะ
เออ ๆ ครับ
มาดูสิ คือ พี่
<chuckles> อะไรของมึง
จะบอกว่า
ไม่ดูดูเลยวะ
เวลา
เออ
เวลามีคนเดินมาขายเอ่อ
เออ
อะไรพี่ในห้างพี่ก็ไม่ชอบนะ
ไม่ชอบ ๆ อืม
เออพี่ก็หงุดหงิดนะแต่พี่ก็ชอบซื้อของนะงั้นพี่จะไปห้างทำไม
อืม ครับ อืม ๆถูก
ถูกไหม
ๆแต่ขอเลือกเองได้ไหมอะ
ทุกคนชอบช็อป
ขอเลือกเองได้ไหม
เออ
เออ หรือ หรือถ้าพูดก็คือพูดหวาน ๆ มา เอย ดึงดูดเราเข้าไป เผลอจนซื้อเข้าไป เออ แต่มาอยู่ ๆ เหมือนเมื่อกี้ เออ ซื้อสิ หรือไม่ก็เราเดิน
ไม่เอา
เดินผ่านแล้ว ไอ้ ไอ้เราเคย เคย เคยให้ดมอะไรนะ เขาเรียก น้ำหอมเนาะ เออ ไม่เลยผมเนี่ย ด รีบ รีบเดินห่างเลยครับ
แต่คนเราแปลกนะพี่ยิ่งไม่อยากขายยิ่งอยากซื้อนะ
อืม
ยิ่งแบบโอ้ limited edition ยิ่งแบบของหมดแล้วจ้าแบบต้องซื้อให้ได้เลยอ่ะหงุดหงิดเหมือนกันพี่สมมติพี่ไปเข้ากลุ่มแล้วพี่ให้ความรู้นะตั้งโพสต์ให้ความรู้ดีหมด
เออ เออ ๆ เออ ๆ เออๆ อืม
มีคนมีปัญหาพี่ตอบ
อืม
เออแล้วพี่ก็แบบ
อืม
อืม มีอะไรถามมาได้นะคะ จริงๆมีช่อง YouTube อยู่นะคะ แต่แต่ไม่ไม่บอกตรงนี้ดีกว่าเกรงใจกลุ่ม
อืม อืม
อยากรู้เลยนะ
อืม อยากรู้เลยคราวนี้ ใช่ เออๆ
ถูกไหม
ๆ
ยิ่งแบบ
เออ ๆ ๆ
เขาจะแอด Facebook มาแล้วแบบทำอะไรอยู่ตรงไหนช่องอะไรอย่างเงี้ย
อืม อื
แบบ
ม ๆ ๆ
เออจริงๆเคยทำคลิปไว้นะตอบเป็นตัวหนังสือนะทำอย่างนี้อย่างนี้นะคะแต่ว่าจริงๆทำคลิปไว้แล้วถ้าใครอยากได้เดี๋ยวส่งให้หลังไมค์แล้วกันยิ่งอยากรู้อีกเนี่ย
อืม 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 อืม
ยิ่งแบบขอด้วยขอด้วยขอด้วย
อืม ๆ อือ อืม ๆ ๆ ๆโอเค
คือเราต้องมั่นใจก่อนว่าสิ่งที่เราทำมีคุณค่าพี่เพราะถ้าเราเล่เอาไปขายให้เขาอ่ะเขาจะรู้สึกว่ามันไม่มีคุณค่าเท่าไหร่หรอกไม่งั้นคุณจะเอามาเล่ขายหรอ
ครับ อืม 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 อื
ถ้าผมบอกผมมีสินค้าแบบพิเศษอยู่หลังร้านตัวนึงแต่ผมไม่ได้ให้ใครดูนะพี่พี่เกดอยากดูไหมเริ่มอยากดูแล้วใช่ไหม
มๆ ๆโอเค อา รีบไปดูเลย
อ่า
แอบไปดูด้วย เออ มันทำอะไรของมัน
เออก็ต้อง ถูกไหมก็สินค้าผมมีคุณค่าจริงๆคลิปที่ผมทำผมทำสิ่งที่มีคุณค่าจริงๆเออผมก็ต้องมั่นใจแต่มันต้องเริ่มตั้งแต่ต้นทางนะสิ่งที่คุณทำมีคุณค่าหรือเปล่า
ครับอืม อืมอืม อืม อืม อือ ๆ ๆ